Hi สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูต่ายเบญจวรรณค่ะ หนูจำกันได้ไหมคะว่าในคลิปที่แล้วแบบฝึกหัดในชุดที่ 1 ในเรื่องขององค์ประกอบของคำนั้น เราได้แยกส่วนประกอบของคำไปแล้วใช่ไหมคะคำประกอบไปด้วยพยัญชนะต้น สระวรรณยุกต์ แล้วก็ตัวสะกด ตัวสะกดจะมีหรือไม่มีก็ได้ใช่ไหมลูก ในวันนี้นะลูกนะในคลิปนี้นะคะ ครูจะพาหนูไปทำแบบฝึกหัดชุดที่ 2 ในเรื่องขององค์ประกอบของคำในคลิปนี้นะลูกคำเนี่ยครูจะแยกส่วนประกอบมาให้หนูเรียบร้อยแล้ว ให้หนูนำมารวมเป็นคำหนึ่งคำ หน้าตาแบบฝึกหัดของหนูเป็นยังไง เรามาทำไปพร้อมกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาแบบฝึกหัดของหนูนั่นเองนะคะ แต่ของหนูเนี่ยยังไม่ได้ระบายสีเนาะเอาละค่ะ เรามาดูคำชี้แจงกันเลย เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่าให้นักเรียนประกอบคำและฝึกอ่านให้ถูกต้อง พร้อมวาดภาพประกอบ หนูเห็นไหมลูก ในช่องตารางนี้นะคะ ครูจะมีช่องของพยัญชนะต้น สระตัวสะกด วรรณยุกต์ให้หนู แล้วก็มีคำนะคะ คือหนูนำพยัญชนะต้นสระตัวสะกดวรรณยุกต์เนี่ยมาสร้างเป็นคำหนึ่งคำนะลูกนะ แล้วก็วาดภาพประกอบ อย่างยกตัวอย่างเช่นกรอบนี้นะคะ พยัญชนะต้นคือตัวกอไก่ สระคือสระอา ตัวสะกดคืององู วรรณยุกต์คือไม้โท พอเราสร้างเป็นคำหนึ่งคำได้คำว่า ก้าง ก้างนะคะ สะกดแบบนี้ค่ะกอางอกาง กางไม้โท ก้าง ก้างนะคะ ครูก็วาดตัวอย่างให้หนูดูเรียบร้อยแล้วก็คือก้างของปลานั่นเองนะคะเอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูของหนูบ้างนะคะ แบบฝึกหัดในช่องถัดมาค่ะ ในช่องนี้นะลูกนะ พยัญชนะต้นคือตัวปอปลา สระคือสระอู ตัวสะกดคือไม่มีใช่ไหมคะ ถ้าหนูเห็นแบบนี้ก็คือไม่มีตัวสะกดนะลูกนะ วรรณยุกต์คือไม้เอกหนูจะได้คำว่าอะไรเอ่ย ปอ อู ปู ปูไม้เอก ปู่ หนูก็เขียนคำว่าปู่ตรงช่องของคำนี้นะคะ เขียนตรงนี้เลยหนูก็จะได้คำว่าปู่นะคะ ปู่หนูก็เขียนตรงช่องนี้ ปอ อู ปู ปูไม้เอก ปู่ ปู่หนูก็เขียนตรงนี้แล้วก็วาดรูปปู่ใส่ในกรอบก้อนเมฆนี้เลยนะคะ วาดสวยๆนะลูกนะ แล้วก็เขียนให้สวยๆนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้มาดูช่องถัดมานะคะ พยัญชนะต้นก็คือตอเต่าสระอา ตัวสะกดไม่มี วรรณยุกต์เสียงสามัญนะคะ ตออา ตา คำว่าตาหนูก็เขียนตรงช่องนี้นั่นเองนะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะคำว่าตาเนาะ วรรณยุกต์นะลูกนะ เสียงสามัญเขาไม่ปรากฏรูปใช่ไหมคะ มีแต่เสียงนะลูกนะ ตาอยู่ในนิ้วโป้งถูกต้องไหมลูก ตัวสะกดไม่มีหนูเห็นไหมลูก จุดจุดทำไมครูถึงจุดเฉพาะพยัญชนะต้นสระแล้วก็วรรณยุกต์เพราะว่าอะไร เพราะว่าคำหนึ่งคำเนี่ยลูก ต้องมี3สิ่งนี้ก็คือพยัญชนะต้นสระแล้วก็วรรณยุกต์ ส่วนตัวสะกดหรือว่าพยัญชนะท้ายเนี่ยมีหรือไม่มีก็ได้ อย่างเช่นคำว่าตาเนี่ยไม่มีตัวสะกดใช่ไหมคะ แต่ว่าเขามีพยัญชนะต้นสระแล้วก็มีเสียงสามัญก็คือเสียงของวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ พอหนูเขียนคำว่าตาเรียบร้อยแล้วหนูก็มาวาดภาพประกอบตรงนี้นะคะ ตาหนูจะวาดภาพคุณตาหรือว่าวาดภาพดวงตาของหนูก็ได้นะคะ วาดภาพทั้งสองภาพเลยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูกรอบถัดมาเลย กรอบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ หนูเห็นไหมคะ พยัญชนะต้นคือกอไก่สระแอ ตัวสะกดคือมอม้า วรรณยุกต์คือไม้โท จะได้คำว่าอะไรเอ่ยกอแอมอแกม แกมไม้โท แก้ม คำว่าแก้ม หนูก็เขียนใส่ตรงช่องนี้นะคะ หนูก็เขียนแบบนี้เลยนะคะคำว่าแก้ม เมื่อหนูเขียนเรียบร้อยแล้ว หนูก็มาวาดแก้มตรงกรอบนี้เลยนะคะ วาดภาพประกอบนะลูกนะ ต่อไปคำสุดท้ายค่ะ เรามาสร้างคำสุดท้ายกันเลย คำสุดท้ายพยัญชนะต้นก็คือกอไก่สระอิ ตัวสะกดนอหนู วรรณยุกต์สามัญ เสียงสามัญนะคะ จะได้คำว่าอะไรกออินอ กิน กออินอ กิน กินเขียนแบบนี้เลยค่ะ คำว่ากินนะคะกออินอกิน กินเมื่อหนูเขียนเรียบร้อยแล้วหนูก็มาวาดภาพประกอบตรงนี้ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เมื่อหนูเขียนกับครูเรียบร้อยแล้ว เรามาอ่านกับครูอีกรอบนะคะ ให้หนูอ่านตามครูนะลูกนะ แล้วหนูก็ชี้ให้ถูกต้องนะคะ มาเริ่มกันเลย มาเริ่มตรงนี้เลยนะลูกนะ กออางอกาง กางไม้โทก้าง กออางอกาง กางไม้โทก้าง ก้าง คำถัดมาค่ะ ปออูปู ปูไม้เอก ปู ปออูปู ปูไม้เอก ปู ปู ถัดมาค่ะลูก ตออาตา ตออาตา ตา นะคะคำถัดมาค่ะ กอแอมอแกม แกมไม้โท แก้ม กอแอมอแกม แกมไม้โท แก้ม แก้ม คำสุดท้ายค่ะลูก กออินอกิน กออินอกิน กิน นะคะเอาละค่ะ เมื่อหนูอ่านกับครูเรียบร้อยแล้วหนูกลับไปวาดรูประบายสีให้สวยๆนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านให้ถูกต้องนะลูกนะ สู้ๆนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเหมือนเดิมค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับแบบฝึกหัดองค์ประกอบของคำในชุดที่ 2 เป็นยังไงกันบ้างลูกทำได้ไหมคะเอาละค่ะ ถ้าหนูไม่เข้าใจเนี่ยหนูลองกลับไปฟังความรู้นะคะ สิ่งที่ครูได้สอนหนูในคลิปที่แล้วนะลูกนะ หนูฟังซ้ำๆนะคะ ก็จะทำให้หนูเนี่ยเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะลูกนะ สู้ๆนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเหมือนเดิมนะลูก เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย